สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 23 เมษายน 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,553.59 จุด ลดลงไป 14.62 จุด หรือว่าติดลบไป 0.93% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ 86,000 ล้านบาทเศษ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็เป็นการปรับตัวลดลงตลอดทั้งวันเลยนะครับ โดยเฉพาะในตอนช่วงบ่ายเองนั้นนะครับ ดัชนีก็เรียกได้ว่าลงไปนะครับ ติดลบค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งแรงกดดันนะครับ ก็มาจากทางด้านของจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับโควิดในประเทศนะครับ ที่วันนี้ก็เพิ่มสูงกันขึ้นนะครับ แล้วก็ทะลุ 2,000 รายไปจนได้นะครับ โดยศบคนั้นมีการรายงานนะครับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะครับ 2,000 กับอีก 70 รายด้วยกัน ก็แบ่งเป็นการระบาดในประเทศนะครับ 1,902 รายนะครับ แล้วก็มาจากการตรวจเชิงรุก 160 ราย แล้วก็มาจากต่างประเทศนะครับ 8 รายด้วยกัน รวมถึงมีผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มอีก 4 ราย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของศบคเองก็ยังเน้นย้ำนะครับว่ายังไม่มีการประกาศใช้ มาตรการเคอร์ฟิวนะครับ ตามที่มีกระแสข่าวออกมานะครับในโลกโซเชียลนะครับ ถึงแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากก็ตามนะครับ ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้น ในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวลดลงมานะครับ มีบางตลาดก็ ปรับตัวบวกกันขึ้นได้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เองก็เป็นการปรับตัวลดลงมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับในส่วนของตลาดหุ้นเอเชียเองเนี่ยก็น่าจะได้รับ เซนิเมนต์เชิงลบนะครับ มาจากทางด้านของการแพร่ระบาดนะครับ แล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อนะครับโควิดของทั่วโลกก็ยังคงอยู่ในระดับสูงเช่นกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีแรงกดดันนะครับ มาจากที่ทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ ก็มีการระบุออกมานะครับว่า เตรียมนะครับที่จะขึ้นภาษี Capital Gain นะครับ หรือว่าภาษี ที่ได้จากทางด้านของการลงทุนนะครับ ที่มีกำไรกันขึ้นมาของบรรดา ชาวอเมริกันนะครับ ที่เป็นผู้ที่มีรายได้สูงสูงนะครับ หรือว่าเป็นผู้ที่เป็นมหาเศรษฐีตรงนี้นั่นเองนะฮะซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ เป็นเรื่องใหม่แต่อย่างใดนะครับ ก็ถือว่าเป็น นโยบายนะครับของไบเดนตั้งแต่ตอนหาเสียงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอ มีการประกาศออกมาอย่างนี้นะครับ ก็เลยทำให้ตลาดเองก็ เรียกได้ว่าตกอกตกใจกันไปนะครับ โดยกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นได้แรงนะครับในวันนี้นะครับก็มีอยู่ไม่กี่กลุ่มนะครับก็หลักๆก็เป็นทางด้านของกลุ่มการแพทย์ ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ มีเยอะหลายกลุ่มเลยนะครับก็อย่างเช่นทางด้านของกลุ่มเกษตร การเงินธนาคารอาหารของใช้บุคคลและเวชภัณฑ์ค้าปลีกอสังหาริมทรัพย์ สื่อบันเทิงแล้วก็กลุ่ม ICT โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็ แน่นอนครับว่าต้องเป็นทางด้านของหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับก็อย่างเช่นทางด้านของ วิภานะครับวันนี้บวกขึ้นมาถึง 10.28% Principal Capital นะครับวันนี้บวกขึ้นมา 10.36% BCH นะครับบวกขึ้นมา 6.63% CHG บวกขึ้นมา 6.08% PR9 นะครับบวกขึ้นมา 5.10% แล้วก็ CMR บวกขึ้นมาถึง 20.18% นะครับซึ่งตรงนี้ก็ แน่นอนครับว่าเป็นเรื่องของแรงหนุนนะครับจาก จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดนะครับที่เพิ่มกันขึ้นมากนะฮะแล้วก็ น่าจะไปหนุนนะครับเรื่องของการ ตรวจให้บริการนะครับตรวจทางด้านของการตรวจเชื้อตรงนี้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของความคาดหวังนะครับที่โรงพยาบาลเอกชนต่างๆนั้นจะมีการนำเข้าวัคซีนกันเข้ามานั่นเอง ทางด้านของหุ้นในกลุ่มเหล็กนะครับวันนี้ก็ยังปรับกันได้นะครับปรับกันขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นทางด้านของตัว TG Pro นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมา 19.23% นะครับ GJS บวกขึ้นมา 11.11% SAM นะครับหรือว่าสามชัยสตีลนะวันนี้ก็บวกขึ้นมา 4.27% นะครับก็ ยังเป็นประเด็นเดิมอยู่นะครับก็คือเรื่องของราคาเหล็กนะฮะที่ก็ยังคง ปรับเพิ่มกันขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับจากทางด้านของตัวอุปสงค์นะครับความต้องการที่ ยังคงมีอยู่นะครับแต่ว่าทางด้านของอุปทานเองตอนช่วงนี้ก็ ดูจะลดน้อยกันลงไปนะครับ ส่วนทางด้านของ BEC นะวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.26% ด้วยกันนะครับอันนี้ก็มีการคาดการณ์กันว่าผลประกอบการในปีนี้นะครับมีแนวโน้มว่าจะพลิกกลับมามีกำไรได้นะครับจากปีก่อนหน้านะที่ขาดทุนนะครับแล้วก็ ทางด้านของผู้บริหารเองนะฮะก็มีการบอกนะครับว่าจะ ปรับผังรายการใหม่นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็ แน่นอนนะครับว่าจะมีทางด้านของคุณสรยุทธ์เนี่ยเข้ามา ดำเนิน รายการเล่าข่าวด้วยนะครับแล้วก็น่าจะไปช่วยดึงทางด้านของตัวเรตติ้งเนี่ยให้กลับกันฟื้นตัวกันขึ้นมานั่นเองนะครับราคาหุ้น BC วันนี้ก็เลยบวกขึ้นมาได้สวนตลาด ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็ เป็นทางด้านของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับอย่างเช่น B นะครับวันนี้ก็ติดลบไป 3.90% KBank ติดลบไป 3.65% TMB ติดลบไป 2.52% นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ Sell on Fact กันออกมานะครับหลังจากที่ รายงานงบนะครับกลุ่มแบงก์ก็รายงานงบกันไปเรียบร้อยแล้วไตรมาสที่1ตรงนี้นะครับก็ปรากฏว่าภาพรวมนั้น ถือว่าออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ ทางด้านของหุ้นการเงินนะครับก็เป็นหุ้น ทางด้านของ BFIT นะครับก็วันนี้ลงไปค่อนข้างหนักนะครับติดลบไป 6.82% แล้วก็มี KTC นะครับติดลบไป 4.75% นะครับแล้วก็ EON ก็ติดลบไป 3.88% นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ take profit กันออกมานะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้าเองเนี่ยหุ้นต่างๆเหล่านี้ก็ปรับขึ้นไปเพราะว่ามี ประเด็นเก็งกำไรเฉพาะตัวกันของแต่ละหุ้น ส่วนทางด้านของ CBG วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.67% นะครับอันนี้ก็คาดการณ์ว่างบไตรมาส 1 ปี 64 นี้ น่าจะอ่อนตัวลงมาทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับซึ่งก็ได้รับผลกระทบ จากตลาดต่างประเทศนะครับแล้วก็การบริโภคในประเทศก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวช้ากันออกไปอีก ส่วนทางด้านของมิ้นวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 4.96% นะครับอันนี้ก็แน่นอนครับว่าเป็น sentiment เชิงลบจากการแพร่ระบาดนะครับแล้วก็เรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศที่ยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านของสบายครับนะครับหรือว่าสบายเทคโนโลยีวันนี้ก็ราคาหุ้นลงไป 3.91% ด้วยกันนะครับก็ทางด้านของ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นนะครับก็มีการประกาศให้ ซื้อขายนะครับหุ้นสบายเนี่ยด้วยบัญชี cash balance ต่อไปนะครับแล้วก็ ห้ามนำ มาคำนวณวงเงินซื้อขายด้วยนะครับก็มีผลตั้งแต่วันนี้นะครับ23 เมษายนจนไปถึงนู่นเลยนะครับ13 พฤษภาคมนะครับก็ ต่ออายุในส่วนของตัวบัญชี cash balance แล้วก็ยกระดับกันขึ้นมาด้วยตรงนี้นั่นเองนะก็เลยเป็นเหตุให้หุ้นสบายนะครับในวันนี้ก็เลย ราคาก็เลยมีการปรับตัวลดลงมา แล้วก็ทางด้านของ CPW นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 4.12% นะฮะแล้วก็ซิงเกอร์นะครับราคาหุ้นก็ติดลบไป 4.02% ด้วยกันนะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องของการขายทำกำไรออกมาเช่นกันนะครับช่วงก่อนหน้าก็เก็งกันเรื่องงบไตรมาส 1นะครับที่น่าจะออกมาเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะครับทำนิวไฮอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้พอเซนิเมนต์ตลาดเสียไปนะครับหุ้นที่ถูกเก็งกำไรมาในช่วงก่อนหน้านะวันนี้ก็เลยถูกขายกันออกมานั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ